สวัสดีค่ะเด็กๆเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคุณอ๋อมจะพาเด็กๆนั้น มาเรียนเกี่ยวกับเนื้อหาในบทที่ 12 นะคะ ในเรื่อง ประชาธิปไตยใบเล็กนะคะ ซึ่งที่ผ่านมาคือบทที่ 9 10 11 นะคะ ใครยังไม่ได้ทำแบบฝึกหัด ใดๆ ไม่ว่าจะในหนังสือทักษะภาษาหรือว่าในสมุดนะคะ ให้เด็กๆเคลียร์งานของตัวเองให้เรียบร้อยนะคะ สำหรับเด็กๆที่ได้มาออนไซต์ที่โรงเรียน คุณครูก็จะตรวจสมุดตรวจหนังสือนะคะ คนที่ไม่ได้ทำงานครบ คุณครูก็จะเขียนคำว่าทำ แล้วก็พับ หนังสือพับสมุดให้นะคะ ให้เด็กๆย้อนกลับไปทำด้วยนะคะ อันนี้ฝากนะคะ เพราะว่าตอนนี้หลายๆคน ยังไม่เคลียร์งานของตัวเองเลยนะคะ มีส่วนน้อยที่ทำงานเรียบร้อย นะคะ อันนี้ฝากเด็กๆด้วยนะคะ ส่วนวันนี้ คุณอ๋อมบอกแล้วว่าเราจะมาเรียน ในบทที่ 12 เรื่องประชาธิปไตยใบเล็กนะคะ เรามาดูว่าประชาธิปไตยใบเล็กนั้น มีเนื้อหาเป็นอย่างไรนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาคุณอ๋อมขออนุญาตเข้าสู่เนื้อหานะคะ ให้เด็กๆดูนะคะว่าประชาธิปไตยใบเล็กเป็นอย่างไร นะคะ อันนี้คือสิ่งที่เราจะเรียนนะคะ สิ่งที่เราจะเรียน อันนี้เป็นแบบเรียนออนไลน์ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ แล้วก็บทที่ 12 ในเรื่องประชาธิปไตยใบเล็กนะคะ ประชาธิปไตยใบเล็ก เราก็จะเข้าสู่เนื้อหาเลยนะคะ ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหา ให้เด็กๆนั้นนำหนังสือพาทีขึ้นมานะคะนำหนังสือพาทีขึ้นมาแล้วก็เปิดหนังสือพาที ให้เด็กๆดูควบคู่ไปกับการอ่านในวิดีโอนะคะ อันนี้เป็นหนังสือพาที แล้วก็เปิดไปที่บทที่ 12 เรื่องประชาธิปไตยใบเล็กนะคะ ว่าประชาธิปไตยใบเล็กในเนื้อหาเนี่ย ในหนังสือเนี่ยเขาว่าอย่างไรนะคะ แล้วคุณอ๋อมจะมีการบ้านให้เด็กๆนั้นได้ไปทำ นะคะ คุณอ๋อมจะไม่พูดมากนะคะให้เด็กๆนั้นได้ดูได้ฟังการอ่านนะคะ
บทที่ 12 ประชาธิปไตยใบเล็ก บทนี้บอกให้รู้ ประชาธิปไตย ตั้งใจทำงาน ให้ดาวหรือคะแนนแต่ละกลุ่มเป็นรางวัลลดหลั่นตามพฤติกรรม กลุ่มใดที่มีคะแนนสูงสุด พิเศษในการทำกิจกรรมอื่นๆก่อนใคร ครู ให้แต่ละกลุ่ม ตั้งชื่อกลุ่มของตน ตามความพอใจ แต่ละกลุ่ม มีชื่อหลากหลาย ตามความคิด ของสมาชิกแต่ละคน มีการถกเถียง ตั้งชื่อตามที่ตนชอบ ใน10 คนเห็นพ้อง ได้ กลุ่มว่าปลา ต้นไทรเท่านั้นที่คัดค้าน ผมไม่เห็นด้วย ปลาฉลามดีกว่า เพราะมัน ว่ายน้ำเร็วกว่า ปลา นี้ ต้นไทรทั้งพูดทั้งยกมือยืนยัน ตนเอง เราว่า เป็นปลาที่ฉลาดกว่านะ ฉลาดกว่าปลาฉลามอีก เรา ด้วยเหรอ ต้นไทรไม่ยอม ยกมือประท้วงอยู่อย่างนั้นจนกระทั่ง ตามระบบประชาธิปไตย เรารักเสียงข้างมากที่มีเหตุผล ในเมื่อเพื่อนทั้งหมดชอบชื่อปลาโลมาต้นไทรก็ต้องยอมรับถึงแม้จะไม่เห็นด้วยก็ตาม สิ้นเสียงครูพูดต้นไทรค่อยๆลดมือลงยอมรับ เสียงข้างมาก การเลือกหัวหน้าก็เช่นกัน
<laughs>
ประชาธิปไตย คำตอบของสิทธิ หน้าที่ ความเท่าเทียมบทบาทและเสรี ตั้งชี เลือกตัวแทนของกลุ่มชุมชนใหญ่ มีส่วนร่วมตัดสินใจเพื่อ เขากฎกติกามาเป็นต้น ทุกแห่งถึงที่พี่น้องกัน ผลัดเปลี่ยนเป็นผู้นำและผู้ตาม หากเกิดความขัดแย้งการแข่งขัน ต้องหาเสียงข้างมากเป็นสำคัญ เสียงข้างน้อยรวมกันแล้วร่วมมือ รัฐธรรมนูญร่างสด หลากหลาย เป็นกฎหมาย สูงสุดไม่ แบ่งเป็นเรื่องคำตอบและ ดำรงชื่อคนไทย ความแตกต่างทางความคิดเป็น อ่านเพิ่มเติมความหมาย และอีก อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย นโยบาย หลัก
อันนี้จบแล้วนะคะในเนื้อหาของบทที่ 12 นะ ทีนี้คุณอ๋อมจะให้เด็กๆนั้นดูวิดีโอต่อนะคะ เป็นเนื้อหาเดียวกัน แต่มันจะมีความแตกต่างอยู่นะคะ ให้เด็กๆดูว่าคำศัพท์ในบทที่ 12 มีอะไรบ้างนะคะ
ประชาธิปไตย ในสิทธิและเสรีภาพ วัฒนธรรม ที่สำคัญ เป็นสส่ง
อันนี้เป็นเนื้อหานะคะในบทที่ 12 นะลูกนะ สิ่งที่คุณหนอมจะฝากเด็กๆได้อีกคือให้เด็กๆนั้นกลับไปอ่านนะคะในเนื้อหาของบทที่ 12 ว่าบทที่ 12 นั้นเขาต้องการ อยากให้เด็กๆได้รับรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะเกี่ยวกับเรื่องประชาธิปไตยในขั้นตอนการทำประชาธิปไตยสำหรับเด็กในห้องเรียนนี้ของคุณครูวรรณาเนี่ย เขามีวิธีการทำอย่างไรนะคะสิ่งที่คุณหนอมจะฝากเด็กๆได้ก็คือให้เด็กๆกลับไปอ่านเนื้อหา นะคะพออ่านเสร็จแล้วให้มีลายเซ็นผู้ปกครองกำกับด้วยและลงวันที่ให้เรียบร้อยนะคะ ถ้ามาโรงเรียนแล้วคุณหนอมจะขอดูนะคะว่าเด็กๆนั้นได้อ่านตามที่คุณหนอมสั่งไหมนะคะในชั่วโมงนี้ไม่มีอะไรมากมายนะคะนอกจากให้เด็กๆได้ดูว่าในเนื้อหาของบทที่ 12 นั้นเขาพูดถึงเรื่องอะไร เขาต้องการให้เด็กๆทราบเกี่ยวกับอะไรนะคะอันนี้ในชั่วโมงนี้เกี่ยวกับการอ่านนะคะ การบ้านที่ให้ก็คือให้เด็กๆไปอ่านบทที่ 12 พร้อมลายเซ็นผู้ปกครองนะคะส่วนในชั่วโมงนี้คุณอ๋อมขอ พอแค่นี้นะคะ สวัสดีเด็กๆทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ